เปิดงานปาร์ตี้วันเกิดแอนทองประสมเชิญพระนางมาไม่กี่คนสำหรับนางเอกและผู้จัดละครคนเก่งอย่างแอนทองประสมสวยไม่ส่างเลยจริงๆค่ะ เพราะไม่ว่าจะผ่านไปกี่ปี แอนก็ยังคงสวยเป๊ะอยู่ตลอดเวลา แม้ว่าจะทำงานอย่างหนักก็ตาม แถมล่าสุดเมื่อวาน 1 พฤศจิกายนก็เป็นวันคล้ายวันเกิดของแอน ปีนี้มีอายุครบ 47 ปีแล้ว โดยช่วงเช้าแอนก็ไปทำบุญปล่อยปลาปล่อยเต่า โดยแอนได้โพสต์ IG พร้อมระบุว่า ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ 1/11/66 โดยในช่วงเย็นของวันนั้นก็มีการจัดปาร์ตี้ฉลองวันเกิดแบบเล็กๆ เชิญเพื่อนพี่น้องมาร่วมงานเพียงไม่กี่คน วันนี้เราก็เลยจะพาไปส่องว่ามีใครมาบ้าง มาเริ่มกันที่นางเอกสาวอย่างมิวนิษฐาที่อุ้มท้องโตไปร่วมงานปาร์ตี้ แถมยังมีช็อตที่นัดมีเรียเป่าท้องมิวด้วย นอกจากนี้ยังมีข่าวคู่ใหม่ปลามันอย่างหมากปรินกับคิมเบอร์รี่แอนโวเทมัสด้วย ตามด้วยนางเอกมากฝีมืออย่างแต้วณฐพรที่วันนี้ฉายเดี่ยวมาเลย ตามด้วยพระเอกหน้าใสอย่างเจมส์จิรายุ ซึ่งทุกคนที่แอนชวนมางานวันเกิดวันนั้นก็สนิทกันมากๆกับแอน เป็นงานปาร์ตี้วันเกิดที่เรียบง่ายและอบอุ่นมากๆ